วันนี้ข้าพเจ้าขอพร องค์เทพผู้มีจิตสักการะสิ่งที่ศิษย์ได้อธิษฐานจิตในวันนี้ข้าพเจ้าขอเทียนทั้งร้อยแปดประการซึ่งเป็นเทียนประธานนี้ประทานพรแก่ศิษย์ผู้มีจิตศรัทธาสมชื่อสกุลมาดังนี้แอนโทนีเจมส์ไลเชนแบกศรีตลาศรีฮิรันไลเชนแบกชอนลุติไลเชนแบกอเลสเตอร์แจ็คไลเชนแบกกาญจนาศรีหิรันฮาเล่ไลเชนแบกประภาสีสงพรมทิพย์ธนพรวงมาลาพิมประภาพวงมาลัยออนอนงภูสมนึกณัฐประภาจันหอมปิยะตั้งหลักนารีรัตน์พิพัฒน์วัชรการทิพนันเตชะเศรษฐกุลรัตตินันชัยพัฒนพันธ์วิภาดาภูสิทธนสิริภกาวันชินพิทักษ์พัทราพรอุ่ยศรีสุข สุวรรลีพรเชยล้ำเชยล้อมขำสิริพรวัฒน์เชยล้อมขำยุไหวพันพัฒนกุลกันตยาขอน้อมกลางวรินพัฒน์แดงพัฒน์ธนพรสุภกุลโยสิตาเดชวรกิจยดาอินทพลันทองใบวงทอง ทองศรีวงทอง นัทธีราขำฉาอภิญญาผาใต้รัชนีเสนสมญาติปัญญามนทาดำรงศักดิ์สสิรุ่งประภาสิทธิชัยเสนสมญาติจันเพนพิมน้อยวรรณพรนพพลกรังนันทยาเชยเชิญชมอาภารดาชามน กันนวัฒน์นันท นินจิระคม และปัณพัฒน์เสาสูงเนินขอขอสำเร็จเป็นอัศจรรย์ ทีคเนสยนามหาจมาประสิทธิภาษาพรชัยสิทธามีเชิงเสนหาเมตตาบารมีสิงทองอะไรมาเทมาโอมอิติคเนส่วนสิทธิมหาโหคาอิติเตชาสัพพะเสนหาภวันตุเมปุตตกาโมลเพปุตตังธนกาโมลเพธนังอัตถิกาเยกายายายาเทวานังปิโยตังสุตวะอิติปิโสภควยมราชาโนท้าวเวสสวรโนมานังสุขังอหังสุขโตนโมพุทธายะท้าวเวสสวรโนจตุมหาราชิกายะขาคันตาพัดภูริโตเวสสาพุตตะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะบันดาลทรัพย์บันดาลโชคมีชีวิตความสุขความเจริญรุ่งเรืองณกาลบัดนี้เทินสาธุสาธุสาธุ